สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson SPORTSTER FORTY-EIGHT รถปี สองพันยี่สิบ นะคะสำหรับ SPORTSTER FORTY-EIGHT ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยสอง ซีซี นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นค่ะสำหรับ Harley Davidson SPORTSTER FORTY-EIGHT ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะลูกค้า สีของตัวรถค่ะ เป็นสี River Rock Grey นะคะลูกค้าเป็นสีเทาเข้มเลยค่ะ เวลาดูใกล้ๆจะมีประกาย glitter ระยิบระยับแบบนี้เลยนะคะสำหรับด้านข้างถังน้ำมันก็จะมีโลโก้ Harley Davidson แบบนี้เลยค่ะ ส่วนบังโคลนหน้าบังโคลนหลังนะคะ เป็นสีดำเงาล้วนไม่มีลวดลายนะคะสำหรับของแต่งค่ะ อย่างแรกเลยก็จะมาพร้อมกับท่อ สองออกหนึ่ง Vance and Hines นะคะ กรองเป็นกรอง Screamin Eagle ค่ะ คันนี้จูนกล่อง Vance and Hines Fuelpak นะคะ แล้วก็แฮนด์เป็นแฮนด์ Drag Style นะคะ แล้วก็ปลอกแฮนด์เป็นของ Arlen Ness ค่ะลูกค้า คันนี้ทรงหล่อเลยค่ะ เป็นทรงแฮนด์ Drag นะคะ เรียกได้ว่าเป็นแฮนด์ที่นิยมใน forty-eight มากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ถังน้ำมันทั้งสองด้านนะคะ ก็จะมีลวดลายเดียวกันเลยนะคะ คันนี้สายหัวเทียน Screamin Eagle ค่ะ ปลอกแฮนด์ Arlen Ness นะคะ เบาะก็เป็นเบาะ HD ค่ะ ป้ายทะเบียนด้านข้างนะคะลูกค้า สวยกริบเลยค่ะสำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Harley Davidson SPORTSTER FORTY-EIGHT รถปี สองพันยี่สิบ สี River Rock Grey คันนี้สามารถทักหรือโทรหาแอดมินได้เลยนะคะ ทัก Line Official มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ